ข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี DLPW อุบลนิวส์ วันที่ 25-29 ตุลาคม 2564 พนักงานตรวจแรงงาน รับคำร้องจากลูกจ้างกรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างจำนวน 2 ราย มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 13 คน พนักงานตรวจแรงงานให้คำปรึกษาลูกจ้างประชาชนจำนวน 11 ราย พนักงานตรวจแรงงานดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับค่าจ้างค้างจ่ายจำนวน 2 คน คิดเป็นเงิน 45,000 บาท วันที่ 26 ตุลาคม 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบนางธีราดาศรีนุเสน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานการประชุม ผ่านระบบโปรแกรม Webex Meeting ต่อมาเวลา 13:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบสิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ เพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2515 โดยมีนายสัญชัยชอบพิมาย ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีเป็นประธาน ณ ห้องประชุมโสตทัศนูปกรณ์ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานี วันที่ 28 ตุลาคม 2564 นายสุวรรณสุนันท์กิ่งเพชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมประชุมกรรมการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและนายอำเภอ ประจำเดือนตุลาคม 2564 โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประชุม ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล VCS โดยใช้โปรแกรม Webex ฝากติดตาม Facebook และ YouTube ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสาร หากมีข้อสงสัยหรือร้องเรียน สามารถติดต่อได้ทาง Line Official เพื่อนแรงงานสสคอบ โดยสแกน QR Code ตามที่ปรากฏในหน้าจอ หรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 045-255-459 กรณีต้องการเดินทางมาติดต่อด้วยตนเอง สามารถเดินทางมาตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ